เอาเอาเข้าไป ยิ่งมีเกมปัญญาอ่อนเข้าไปอีก สวัสดีครับพบกับรายการโอ Channel นะครับ โคตรเหนื่อยใจ กว่าจะโหลดมาแต่ละเกมได้เน็ตโคตรช้า ครับก็ วันนี้ก็จะมาเล่นเกมที่ชื่อว่า แบบนะครับ อันนี้ผมเล่นไปแล้วนะ ทำไมเสียงเพลงหายวะ โอเคครับ ก็เกมนี้ก็เป็นยังไง ก็เออย่างนั้นแหละฮะ ก็ ชื่อเกมว่า กา กราบิ กาบิทรอน กับ Grabatron ชื่อเกมอะไรสักอย่างแล้วนะ ก็ ให้ลองเล่นกันเลยนะ ของก็ เล่นได้คร่าวๆนะฮะ ก็ไม่อะไรมากฮะ ก็แค่กดกดเอียงเอียง กดกดเอียงเอียงโอเคครับ เราได้รับบทเป็น ยู เอฟ โอ นะครับ ก็ เราได้รับบทเป็น ยู เอฟ โอ นะครับ แป๊บนะครับ ครับเราได้รับบทเป็น ยู เอฟ โอ นะครับ เราก็ต้องมานั่งนั่งไล่เลี่ย นั่งไล่เลี่ยพวกมนุษย์โลกทีละตัวนะฮะ อ๋อ ตัวที่ขึ้นเป็นอักษรแบบนี้คือเราสามารถดูด ดูดแล้วเราสามารถ เพิ่มหลอดขวาบนได้นะครับ หลอดขวาบนก็คือเลือดของเรานะครับ สามารถลดได้ตามเวลาเลยนะ หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ก็ วิธีการก็ง่ายๆกด กดด้านขวาค้างเอาไว้นะ ค้างเอาไว้ ก็ลากกระโดดให้ตัวแล้วมันจะดูดขึ้นมากินเองนะฮะ ครับเกมก็ง่ายแค่นี้เองฮะ ครับ ผมเล่นไม่ค่อยถนัดเลย ก็ เล่นง่ายนะฮะ เกมในรูปแบบ ยู เอฟ โอ ก็สายไม่ตีดีนะ แล้วก็มีพวกตำรวจด้วยนะ ครับ อ๋อ เฮกหน้าเฮกหน้า แล้วก็ มี mission ให้เราทำตรงด้าน ด้านซ้ายหรือด้านขวางงไปละช่างมันนะ แล้วก็มีเวลาจำกัดด้วยนะ อ๋อ อ่ะไอ้คือพวกเรานะ เอเลี่ยนนะ อ๋อ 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 แคส mission complete ละ อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อ อ๋อเดทอยสี่คันโอเค อ๋อ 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 โอเคได้ละ แล้วก็เราเห็นเลยนะด้านซ้ายบน ด้านซ้ายขวาด้านซ้ายบนนะเห็นไหมฮะ เลือดออกนะโอเค อืมเกิดก่อน ค่อยดูในนี้เนี่ยในข้าวแม่งเลย อืม แล้วเออเออก็เนาะเนี่ย มันก็จะมีพอยต์อยู่นะ เก็บไว้ทำไมก็ไม่รู้นะพอยต์ แต่เห็นว่าด้าน ด้านบนก็จะมีไอ้นี่นะ เอ้ยเดี๋ยวนี่เก็บก่อน ชิบหายละเดี๋ยววันนี้ เห็นไหมนะลงดันเจียนอยู่ โอ้ตายตายตาย ตาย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 โอ้โอ้ใจเย็น ใจเย็น โอ้โอ้ โอ้ใจเย็นกูเพิ่งมือใหม่หัดขับ เพิ่งมือใหม่หัดขับ อยู่ไหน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  อยู่ไหนวะ เฮ้ยเหยื่อ เจอแล้วดูด ดูด แก๊ปแล้วรอละ ดูด ดูด นี่เอเลี่ยนดูด แกะดูด แล้วก็ดูด เกมนี้ก็ไม่ได้มีให้เราเลือกยานอย่างเดียวนะครับ ซื้อ ซื้อยานก็มีให้เราซื้อนะครับ แต่ก็แพงสัสๆนะฮะ บอกเลยว่าแพงสัสๆนะฮะ ต้องใช้คำว่าสัตว์เลยดีนะฮะ เนี่ยสัตว์ผ่านมาพอดีฮะ อ้าว ช่างมันนะ อืม แดก แม่ง แดก แม่ง แดก เฮ้ย จะกิน จะกินวัวไม่ได้แดกมึง เนี่ย แดกวัว แดกวัว อะไรของมันก็หนาวะ เป็นควยหากูเนี่ย นี่แดกแกะมัน แดกแกะ แกะจ๋า ได้ยินไหมว่าเสียงใคร นี่แดกมัน แดก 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 อืม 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 นี่คือรูปป้องกันของข้า อืม หนีรถมาแล้ว ย่อปัง อืม เอาเกิดอะไรขึ้น ไม่รู้ว่าช่างมันนะ <sighs> น่าเบื่อ อืม เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีเกมปัญญาอ่อนนะ แต่น่าสนใจนะ แน่นอนนะ เป็นการ์ตูนตอนเด็กๆ ที่ใครหลายๆคนก็ชอบอยู่ตอนเด็กๆนะฮะ เก็บของแบบ หวง กินวัว มานี่ มานี่ อืม อืม ได้แล้ว เอเลี่ยนมานี่ อืม อืม มิชชั่นออกมา ครับ ถ้าเรากินตัวไหนบางทีมันจะมี คำภารกิจให้เราทำนะครับ ก็ฆ่าหมูแปดตัวมา อืม ได้ครบแปดตัวละ โอเคไป ภารกิจง่ายๆ ยู เอฟ โอ ถือว่าสามมิติมากๆเลยนะฮะ แต่คนนี้ เด็กอืม นี่ออกมา มานี่ มานี่มานี่ อาชิบหายแล้วไม่มีตัวแดกเนี่ย นี่ นี่ กิน ครบแล้วครับ อันนี้ก็เป็นภารกิจง่ายนะ เอาชิบหายเจ้าท่อแป๊บยกขึ้นมาซะหน่อย นี่เอารถบัมป์ก็ได้มา อืม แนะนำว่าอย่าบินขึ้นไปบนอากาศสูงมากนะครับ คุณจะเจอกับอาการแบบนี้นะครับ โอ้โห สำหรับเซียนเท่านั้นนะครับที่มาได้นะ เพราะฉะนั้นอย่าไปเป็นอันขาดฮะ โอ้โอ้โอ้ตายตายตายเอ๊ะ ตายเรียบร้อยครับ Game over you lose อ๋อใกล้จะครบห้าพันแล้วครับแป๊บนึงนะ อีกนิดหน่อย หาแบบนี้แน่นอนครับกี่ทุ่มนะฮะ ก็ สามทุ่ม สามทุ่มกว่าฮะ ก็ ต่อเลยฮะอีกนิดหน่อยฮะ อีกร้อยหนึ่งนะเราจะได้เยอะโอฮะ อาจจะได้ยินเสียงหอโฮได้ชัดนะฮะ คล้ายๆหอหางนะฮะ อ๋อ อ๋ออ๋อ อ๋อ อ๋อ ครับ โอ้ยง่วงนอนละ อือหือ โอ้ยอีกนิดเดียว เฮ้ยเจอแล้วเดี๋ยว ฮ่าฮ่า ใจเย็นใจเย็น ล่วงจนได้ อ้อย เกิดที่ไหนวะเนี่ย ในท่อนเนี่ยเหรอ อ๋อได้แล้ว อ๋อเดี๋ยว อ๋อทางไหนวะ เร็ว กดผิดเอ้า โอ้ย ผู้ชมครับวันนี้ ผู้ชมครับวันนี้ผมบอกว่าเราอดซื้ออีกแล้ว เกินนี้มันชอบบักกดไปเผลอไปกดซื้อคือมันไม่บอกว่ากดตกลงหรือไม่กดตกลงอ่ะ โอ้ยซีเรียสกับเกมนี้จริงๆเดี๋ยววันพรุ่งนี้ก่อนนะเราจะได้เกมที่ดีกว่านี้ครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสำหรับใครที่ชอบเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับ อย่าลืม อย่าดูมากจนดึกนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ